สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยนะคะ อาจจะไม่ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ หรือนะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการเงินของชาวราศีมีน อ่ะ ขอโทษค่ะ การงาน ดูการงานก่อนนะ การงานของชาวราศีมีน ลัคนามีน ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ การงานของชาวมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ ห้าเหรียญนะคะ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่ Chariot นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวคุณจะต้องบุกบ่าฝ่าฟัน จะต้องใช้ทั้งกำลังกาย ทั้งกำลังใจนะคะ ในการต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาก่อนที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่แล้วต้องการที่จะหางานใหม่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อย่างที่ไมค์บอกเนาะว่าตัวคุณจะต้องขยัน ตัวคุณจะต้องบุกบ่าฝ่าฟัน ไม่ว่างานที่คุณไป ไป ไปสมัครนั้นจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ คุณจะต้องไม่เลือก คุณจะต้องแบบทำทั้งหมด คุณจะต้องแบบ เอ้ย ไปสัมภาษณ์ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ จะเลือกไม่ได้เลยนะ แล้ว คุณ คุณต้องพยายามอย่างยิ่งยวดอะ เออ คุณถึงจะได้โอกาสดีๆนั้นกลับมานะคะ ชาวราศีมีนนะ สำหรับใครนะที่ ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทต่างๆนะคะในเดือนนี้นะคะอย่างที่ไม่บอกว่าคุณจะเจองานใหญ่จะเจองานเขาเรียกว่างานช้างอ่ะเออที่มีความยากนะคะมีความจะต้องเอาใจใส่กับมันนะคะจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจแต่งานนี้จะเป็นงานที่พิสูจน์ความสามารถและศักยภาพของตัวคุณที่จะถ้าหากว่ามันจะสำเร็จถ้ามันมันมีหน้าไพ่ของความสำเร็จนะแต่ก่อนที่มันจะสำเร็จคุณจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันคุณจะต้อง เขาเรียกว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียวนะคะอ่าเอาใจใส่กับมันถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยากจะทำขนาดไหนคุณก็ต้องทำคุณเหนื่อยขนาดไหนคุณก็ต้องสู้นะคะและคุณจะได้รับนะคะ ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะมันจะสำเร็จได้ค่ะนะคะถ้าหากว่าคุณไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อนะคะงานนี้จะพิสูจน์ความสามารถจะพิสูจน์ศักยภาพและทำให้ตัวคุณเป็นที่ยอมรับนะคะสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เป็นนายตัวเองนะคะ มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ เขาเรียกว่า มีบริษัทห้างร้านเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์แต่คุณเป็นนายตัวเองนะคะตรงนี้นะคะมองว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นจุดเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าก่อนที่จะกระโดดขึ้นสูงคุณก็ต้องย่อให้สุดก่อนดังนั้นในช่วงจังหวะเวลาที่คุณย่อลงสุดเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ตัวคุณจะต้องประคับประคองนะคะมีสติอยู่กับตัวเองนะคะรอบคอบอย่าประมาทนะคะ แล้วก็จะต้องผ่านช่วงวิกฤตช่วงเวลาบุกบักฝ่าฟันนะคะที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถความอดทนของตัวคุณในการประคับประคองกิจการของตัวคุณเองนะคะให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งในเดือนนี้หรือคุณอาจจะได้เจองานหินงานยากนะคะลูกค้าอ่ะเป็นถือคุณจะเป็นนายตัวเองแต่ลูกค้าก็เป็นนายคุณถูกต้องไหมคะนะคะคุณจะต้องอ่า แสดงศักยภาพนะคะในตัวคุณในบริษัทของคุณนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะให้ดีนะคะแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้นะคะไม่ว่าจะยากขนาดไหนถ้าคุณตั้งใจถ้าคุณ ทุ่มเทนะคะ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีแน่นอนจะสำเร็จแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเองแล้วมีบริวารมีลูกน้องนะคะในเดือนนี้สามารถที่จะควบคุม control ได้นะคะแต่จะต้องติดตามนิดนึงไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเลยนะคะตรงนี้เนาะก็อยู่ในให้ให้มันอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนะคะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ค่ะสำหรับการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนมาดูการเงินกันนะคะการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงตุลาคมนี้เป็นอย่างไรขอดูการเงินค่ะถ้ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาเลยนะคะไพ่สองถ้วยนะคะนะมาละโชคลาภจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าลาภปากอ่านะคะไพ่ แปดไม้เท้านะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในเรื่องราวของเอ่อการเงินและโชคลาภนะคะ โชคลาภจะไม่ใช่จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่โชคลาภจะมาจากเขาเรียกว่าเป็นลาภปากนะ ของกิน ของขวัญ ของฝาก อ่า ประมาณนี้ และจะเป็นโอกาสดีๆที่จะมีคนรัก คนเมตตาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ชาวราศีมีนลัคนามีนด้วยนะคะ อ่า สำหรับการเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากความ อ่า พิศวาสเสน่หา นะคะ อาจจะเป็นจากคนรักนะคะ อาจจะเป็นจากคนที่ อ่า เราเคารพนับถือนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าการเงินก็ โฟลว์ ค่ะ โฟลว์ ดีนะคะ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนอะไรนะคะ แต่ อ่า คุณอาจจะต้อง ถ้าหากว่าคุณจะได้คุณก็จะได้จากคนรักจากคนที่จากความพิศวาสเสน่หาเมตตาเอ็นดูนะคะ หรือคุณอาจจะ ให้เงินกับบริวารให้กับคนที่รักนะคะ เป็นสายเปย์แบบนี้ก็ได้นะนะคะ แล้วก็จะหมดไปกับการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ การเฉลิมฉลองงานเลี้ยง หรือ เขาเรียกว่าของขวัญของกำนัลของฝากนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ให้ก็จะเป็นคนที่รับนั่นเองนะคะ ตรงนี้ในส่วนของการเงินและโชคลาภค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สองดาบค่ะ The Fool นะคะ ห้าถ้วยค่ะ และเป็น The Magician นะคะ ชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ไพ่บอกให้คงสติอยู่กับตัวเองนะคะ คงสติ คงอารมณ์ที่นิ่งนะคะ สิ่งที่คุณริเริ่ม สิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณมีสติอยู่กับตัวเอง มีอารมณ์ที่นิ่งพอ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะ สิ่งต่างๆจะดีนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกของตัวคุณ อารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะขึ้นและลงนะคะ เป็นไบโพล่าเลยทีเดียว ดังนั้นควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็สิ่งอะไรที่มันผ่านไปแล้ว อะไรที่มันไม่ดีผ่านพ้นไป ปล่อยมันไปนะคะ อย่าจมอยู่กับมัน อย่าดึง energy ของตัวเอง อย่าดึงอารมณ์ของตัวเองให้มันดิ่งลงให้มันลบนะคะ มันจะส่งผลกับเขาเรียกว่า energy ภายนอกและภายในใจของคุณด้วยนะคะ การเดินทางนะคะ การเดินทางให้รอบคอบระมัดระวังในส่วนของการเดินทางอุบัติเหตุจาก ความไม่ระวังปล่อยปละละเลยนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังเนาะ แล้วก็ปวดคอบ่าไหล่หลังเอวค่ะนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่ สุขภาพในส่วนของโรคประจำตัวหรือ ภูมิแพ้ใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในช่วงเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรนะคะการทำบุญเสริมดวงใบแรกได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ หนึ่งดาบนะคะ และเป็นไพ่สี่ดาบค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนการทำบุญเสริมดวงถ้าหากว่าคุณร่างกายแข็งแรงคุณบริจาคเลือดได้ก็ดีมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นการบริจาคหรือว่าทำบุญในส่วนของโรงพยาบาลนะคะในส่วนของอ่ามูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนป่วยช่วยเหลือคนไข้นะคะหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ นะคะเกี่ยวกับแสงสว่างอ่าตรงนี้ได้เลยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ